สวัสดีนะครับผม มาเจอ L22 นะครับ2202 เป็น L ข้างขาวนะครับนี่ ก็วันนี้เจ้าของเขาจะขายเนาะ ไปเอาใหม่ไงพี่ <laughs> ก็อันนี้ <coughs> รถใช้งานปกตินะครับก็ ไอระบายอะไรไม่มีนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับก็ยางดูนะครับสภาพโอเคนะครับใช้ได้นะครับยางหลังก็ตามสภาพ นี่นะครับ ก็รถใช้งานปกตินะครับก็เจ้าของเขา ไม่ได้ใช้นะครับก็อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีผานให้นี่นะครับ มีผานให้หนึ่งพวงแล้วก็ล้อเหล็กนี่นะพี่ยศ นี่ล้อเหล็ก ล้อเหล็กก็ประมาณนี้ ก็อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะพี่45,000ต่อรองอีกไหมเนี่ยหรือมาคุยกัน
เดี๋ยวต้องแถมแบตอีกที
<laughs> อ๋อเดี๋ยวต้องซื้อแบตให้อีก
ซื้อแบตใหม่
โอ้โหแบตเสียนะครับจอดนานจัดนะครับ เดี๋ยวเปิดดูในหน่อย คือเกียร์อะไรไม่มีหลุดนะพี่ ตัดหญ้าใช้ได้ดีนะครับ อ้าวไม่ได้จอดนานน้ำแห้งพี่ยศ ก็เครื่องจะเป็น3สูบนี่นะครับนี่ อันนี้คือแบตเสีย แบตลองชาร์จดูยังอะพี่
ชาร์จมันเก็บไฟไม่อยู่
มันเหมือนมันแบตมันเหมือนสภาพมันยังโอเคเลย ก็คือไม่ได้ใช้มาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห
สตาร์ททีเดียวแบตใหม่สตาร์ททีเดียว
ก็คือต้องเผาหัวไหม
เอาไว้ไม่ต้องอ่ะ
ฮะไม่ต้องเผาไง
แบตรถยนต์
อ๋อถ้าแบตดีๆนี่คือสตาร์ทได้เลย โอ้โหแสดงว่าเครื่องนี่สมบูรณ์ดีเนี่ย ปกตินี่มันต้องเผาหัวนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ไอตัวนี้ <coughs> เมื่อก่อนก็ไปปั่นนาอยู่นะพี่เนาะ
ใช่ปั่นน้ำย่ำเทือกเลย
ปั่นนายำเทือกได้นะครับ ก็สภาพผมดูโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยคือเอาไปนี่คือไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเนี่ยนะครับเนี่ยดูตรงช่วงนี้ก็ ยังถือว่ายังไม่ผุเนี่ย <laughs> ช่วงนี้โอเคเลยนะครับ ก็ถ้าจะเทียบกันกับไอตัวที่ว่าผมขายไปวันนั้นนะครับ2602นะครับเฮ้ยไม่ใช่26 2402วันนั้นที่ขายไปนะครับก็ไอตัวนั้นก็คือ เครื่องมันจะอ่อนหน่อยก็คือมันมีควันระบายด้วยนะครับตัวนั้นก็คือเจ้าของเขารับได้ก็คือโอเคนะครับ ก็ขายไปตามสภาพ ไอตัวนี้เกียร์หอนไม่ประโยชน์ลูกวิ่งดียังเงียบดีอยู่ เงียบเงียบใช่ไหม
เกียร์ปกติ
เกียร์เงียบดีนะครับปกติ ถ้าเกิดใครสนใจเนาะฮะ
เดี๋ยวไปซื้อแบตแล้วมาถ่ายใหม่ที
<laughs> โอ้ยรับประกันแต่ของเจ้าเนี่ยยังไงก็ดีแน่นอนนะครับรับประกันเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ถึงนะครับ คือซ่อมก็ซ่อมถึงนะครับ เพราะว่ารถตัวเนี้ยเนี่ยตั้งแต่เขาได้มานี่ยังไม่เคยซ่อมนะรถคันนี้ก็คือได้มาสภาพก็โอเคเลยนี่นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าใครสนใจนะเบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ก็เรื่องราคาเดี๋ยวยังไงก็ลองมาคุยกับพี่เขาดูเอานะครับ ถูกใจกันเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ